สวิตช์กุญแจครับ ต่ำ สูงครับ ทีนี้ ถ้าต้องการให้มันติดพร้อมกันเราจะมา วงจรนี้มีสามคำสั่งนะครับคำสั่งที่หนึ่งไฟต่ำติดสองดวงนะครับคำสั่งที่สองนะครับไฟสูงติดสองดวงนะครับ คำสั่งที่สามไฟต่ำกับไฟสูงติดพร้อมกันทั้งสี่ดวงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะครับจากบวกแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับวิ่งเข้าสวิตช์กุญแจครับ ออกจากสวิตช์กุญแจครับไปเข้าฟิวส์ครับ ไปเร็วๆครับเข้าฟิวส์หนึ่งตัวนะครับปึ๊บ <coughs> จากฟิวส์ครับไปไหนต่อครับจากฟิวส์ จากฟิวส์จากฟิวส์จากฟิวส์นี่ครับจากฟิวส์นะ จากฟิวส์มันแยกออกไปสองทางนะครับแยกเข้าไปที่สวิตช์ สวิตช์สามทางมีสายสามเส้นตรงนี้นะครับนี่สวิตช์สามทางมีสายสามเส้นอีกอันนึงแยกไปสวิตช์ ปอแปะสองทางมีสายจุดต่อสองจุดนี่นะครับมีจุดต่อสองจุดตัวนี้มีจุดต่อสามจุดมีสายสามเส้นนะครับอ่ะ จากฟิวส์นะครับเข้าไปที่ขา common ของ สวิตช์สามทางนี้สวิตช์สามทางปึ๊บเข้าขา common ต้องรู้นะครับว่าขาไหนนะครับ ขาเอาออกสองขานี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมไว้ก่อนนะเส้นสีน้ำเงินผมไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ขาคอมนะครับสีดำผมเป็นสมมติเป็นไฟต่ำ ดำขาวเป็นไฟสูงแล้วครับ อ่าไฟต่ำผมวิ่งมาลายนี้นี่ไฟต่ำไฟสูงผมนะไฟต่ำผมวิ่งมาลายนี้เข้าแปดห้าก่อนครับ จากสวิตช์สั่งมาไฟต่ำเข้าแปดห้ารีเลย์นะครับรีเลย์ใช้สองตัวนะครับเป็นไฟสูงตัวหนึ่งไฟต่ำตัวหนึ่งนะครับ รีเลย์ไฟต่ำแปดห้า <coughs> สีขาวครับ รีเลย์ไฟต่ำแปดห้านะครับเข้ามาแล้วแปดหกนะครับต่อกลับไปที่กาวตัวถัง หรือขั้วลบแบตเตอรี่นะครับแปดหก ของรีเลย์นะครับ ผมเอากลับมาที่ลบแบตเตอรี่ครับไปเร็วๆนะครับใครบอกขอเร็วๆครับจัดให้นะครับอ่ะ จากนั้นนะครับสามสิบรีเลย์นะครับเราจะดึงไฟจากบวก บวกแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์อีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ที่เราต่อวงจรเพิ่มจากวงจรเดิมในรถนะไม่ให้ทำการต่อฟิวส์นะครับต่อฟิวส์ดึงไฟจากแบตเตอรี่ต่อเข้าขาสามสิบของรีเลย์ ไฟต่ำ สีดำครับปึ๊บเส้นนี้ ต่อเข้า จากฟิวส์เข้าสามสิบครับดึงไฟไป ปึ๊บนะครับอ่ะ จากนั้นนะครับจากสามสิบเมื่อรีเลย์ทำงานมันจะ กดให้ขาสามสิบไปต่อที่แปดเจ็ดจ่ายไฟจากแปดเจ็ดไปเข้าขั้วบวกของหลอดไฟต่ำนี่นะครับ ขั้วบวกของหลอดไฟต่ำก็ขาสีแดงใช่ป่ะ เนี่ยนะครับสองเส้นนี้เดี๋ยวนะไฟสูงลบไปก่อน ปึ๊บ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  สามสิบเราต่อแล้วก็แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดมันมีสีแดงกับ สีน้ำเงิน จะใช้เส้นเดียวก็ได้นะครับนี่แปดเจ็ดเส้นเดียวนะมันขามันถึงกัน เนี่ยในไดอะแกรมเนี่ยแปดเจ็ด แปดเจ็ดเห็นไหมขีดมันถึงกันใช้ขาไหนก็ได้ขาเดียวก็ได้สองขาก็ได้นะครับนี่ ผมดึงมาแล้วนะแปดเจ็ดสีแดงนะครับต่อเข้าที่ขั้วบวก แปดเจ็ดสีแดงของรีเลย์เข้าที่ขั้วบวกของหลอดไฟต่ำ ทั้งสองดวง เปี้ยเปี้ยโอเค อยู่หรือยัง อ่ะโอเคขั้วลบนะครับขั้วลบไปไหนเอ่ย ขั้วลบของหลอดลบหลอดก็ลงตัวถังนะครับหรือ ลบแบตเตอรี่ เจี๊ย เปี้ยนะครับเดี๋ยวขอดูสายไฟหน่อยโอเค นี่ต่อร่วมนะครับก็เอาลบ ลบไปเข้าลบแบตเตอรี่ ชืบ อ่า ทีนี้การ recheck ครับ on เดี๋ยวผมจะไล่วงจรให้ดูเร็วๆนะพอเรา on สวิตช์กุญแจนะครับ กุญแจ ตัวนี้สั่งงานนะครับตัวนี้ เอส ดับเบิลยู สอง เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับเราจะ on สวิตช์ตัวที่หนึ่งไปที่ไฟต่ำก่อนนะครับ on สวิตช์กุญแจยังอ่า on สวิตช์กุญแจนะครับไปแก๊กแรกนะครับสวิตช์ไฟต่ำไฟต่ำต้องติดครับนี่เห็นปะติดสองดวงนะครับรีเลย์ทำงานก๊อบแกบก๊อบแกบก๊อบแกบนะครับอ่ะโอเค อ่ะ off ก่อนครับลาย เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ไฟต่ำติดแล้วมาสวิตช์ เรา เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เป็นสวิตช์ไฟสูงนะครับอีกแก๊กหนึ่งนะครับ แก๊กแรกเราติดแล้วทีนี้เราจะไปแก๊กสองนะครับแก๊กสองของเราไล่ไปนะครับสวิตช์ขาที่เหลือนี่นะครับ ดำขาว ดำขาวแล้วก็วิ่งมานี่ครับตามลายนี้วิ่งเข้าแปดห้าของรีเลย์ไฟสูง นะครับ ดำขาวไปเข้าแปดห้ารีเลย์ไฟสูงครับ เข้าแปดห้ารีเลย์ไฟสูง ชึบ ชึบมาเนี่ยนะครับแปดห้าสีขาวเนี่ยนะนะครับนี่เข้าแล้วเนี่ยนะครับจากนั้นนะครับแปดหก แปดหกสีเหลืองเนี่ยนะครับแปดหกสีเหลือง แปดหกก็กลับเข้าขั้วลบ ชึบนะครับ จากนั้นนะครับสามสิบของรีเลย์ไฟสูงมันก็ดึงไฟหลังฟิวส์ที่เราต่อเพิ่มไปเมื่อกี้ เนี่ยครับไฟจากบวกผ่านฟิวส์เมื่อกี้เราเข้าเราเข้าสามสิบต่ำแล้วเราก็ไปเข้าสามสิบสูงนะครับ สามสิบสูงของเราก็คือเส้นสีดำนี่นะครับของรีเลย์ไฟสูง ปึ๊บนะครับ สามสิบแล้วจากนั้นแปดเจ็ดก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แปดเจ็ดมีสองขาเมื่อกี้เรารวบใช้ขาสีแดงเส้นเดียวใช่ป่ะทีนี้ อย่างที่บอกนะครับขามันถึงกันอ่ะเนี่ย เราจะใช้สองเส้นก็ได้นะครับนี่ไฟสูงเรา อือ นะ สายมันเยอะนะครับดูรกๆหน่อยนะครับแต่ให้ดูที่วงจรเป็นหลัก เราก็นี่ไฟบวก ของ LED สองเส้นเราก็มาต่ออย่างละเส้นก็ได้อ่านี่เป็นคู่ๆไปนะครับ คู่นี้แปดเจ็ดเข้าดวงที่หนึ่ง แปดเจ็ดสีแดงนะครับเมื่อกี้อันนี้แปดเจ็ดสีน้ำเงิน ก็มาเข้าอีกดวงก็ได้นะครับไม่ต้องรวบก็ได้ ขาแม่งเหลือนะครับดูเกะกะ <laughs> โอเคทีนี้ ต่ำกับสูงจะติด จะติดแยกกันแล้วนะครับ <coughs> on สวิตช์กุญแจครับเปี้ยนะครับ ไฟต่ำครับไฟสูงครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอฟังเสียงไฟสูงก่อน ไฟสูงมีเสียงนะครับแต่ไม่มีไฟ ทีนี้เราก็มาไล่กันละ ไม่มีไฟแต่รีเลย์ทำงานแสดงว่า แปดห้าแปดหกทำงานนะครับแต่ ไฟที่มาจากสิบสองหลังฟิวเนี่ย ขาไม่ถึง เดี๋ยวนะครับขอไล่ก่อน ขาไม่ถึงหรือไม่ก็ยังไม่ได้ต่อขั้วลบใช่ป่ะ <laughs> เรายังไม่ได้ต่อขั้วลบกันเลยนะครับขามันถึงแล้วล่ะแต่เรายังไม่ได้ต่อขั้วลบ อืมไล่กันสดๆต่อกันสดๆนะครับ ต่อเข้ากับขั้วลบ นี่ ลบของต่ำนะครับก็เอามาต่อลบของสูงด้วยจุดเดียวกันนะครับ เนี่ยมันก็วิ่งกลับไปที่ลบแบตเตอรี่ เข้าลบแบตเตอรี่นะครับอ่ะทีนี้ น่าจะติดแล้วนะ on สวิตช์กุญแจครับ on ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับแหม เกือบแล้วต่ำสูงแยกกันนะครับ แก๊กหนึ่งต่ำแก๊กสูง ต่ำ off ครับตามคำสั่งเลยนะ on แก๊กหนึ่งต่ำ on แก๊กสองสูงนะครับ อ่าทีนี้อยากให้มันติดพร้อมกันทำไงครับอ่า off ไว้ก่อน โอ้ยรกดีจังเลยนะครับ <coughs> อยากให้มันติดพร้อมกันนะครับเราต้องมีไดโอดนะครับ ไดโอดมีหลายเบอร์นะที่ใช้นะครับเบอร์ไหนก็ได้อ่ะลองดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยไอหนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด มันจะต่างกันที่ค่ากระแสและแรงดันนะครับหนึ่งแอมป์ห้าสิบโวลต์หนึ่งแอมป์ หนึ่งพันสองร้อยโวลต์ตัวนี้ทนกระแสได้สูงนะครับสามแอมป์ หนึ่งพันโวลต์อ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อให้ถูกแอโนดแคโทดนะครับนี่เราจะต่ออย่างนี้ไฟบวกจะเข้าฝั่งสีดำนะครับ แล้วก็ออกฝั่งสีเทาๆขีดๆอย่างนี้นะครับนี่มันจะต่ออย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรูปปุ๊บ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 อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะครับ อ่ะไปเร็วๆนะครับนี่ สัญลักษณ์มันเป็นแบบนี้เลยนะครับตามสีมันนะนี่นะครับ เนี่ยไอ้ขีดๆนี้คือตรงนี้นะแอโนดแคโทดเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างมันครับถ้าเราต่อบวกเข้าฝั่งแอโนดเนี่ยบวกมันจะวิ่งทะลุผ่านไปได้แต่ถ้าเราต่อบวกฝั่งแคโทดนะครับบวกมันจะวิ่งย้อนกลับไม่ได้นะครับมันเหมือน one way valve check valve นะครับให้ไฟบวกวิ่งจากแอโนดผ่านแคโทดได้แต่ไฟบวกจะวิ่งจากแคโทดไปแอโนดไม่ได้ ช่างมัน ไม่เข้าใจก็ช่างมันนะครับต่อตามนี้นะผมต่อสีอย่างนี้นะเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต่อจากสวิตช์ออกมานะครับอ่าสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ต่อหลังฟิว หลังฟิวกับขา common ของสวิตช์หนึ่งเนี่ยเราจะต่อสวิตช์สองเพิ่มเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่นะครับฟิวตัวนี้นะครับฟิวจากสวิตช์กุญแจเนี่ยจากสวิตช์กุญแจ ผ่านฟิว นะครับอันนี้เราเข้าขา common สวิตช์หนึ่งแล้วเราก็เอามาต่อเข้ากับสวิตช์สองอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่จุดนี้ละออกจากสวิตช์สองไปเข้าไดโอดสองตัวนะครับนี่ เข้าขาแอโนด แอโนดอะไรของมึงวะ <laughs> มันเป็นชื่อเรียกนะครับก็เหมือนขั้วบวกขั้วลบอ่ะเขาจะตั้งอะไรก็เรื่องของเขาเถอะนี่นะครับพอออกมาตัวนี้ห้ามต่อผิดนะครับดูนะออกมาปุ๊บผมใส่อย่างนี้นะ มันจะมีผลเลยนะครับไฟมันจะวิ่ง ออกได้กับวิ่งย้อนได้นะครับอย่ามั่วนะนี่นะ จากสวิตช์ต่อออกไปอย่างนี้นะครับให้สีเทาเป็นขาออกนะครับเนี่ยสีเทาขีดขีดไอ้เทาขีดขีดนะครับมันจะวิ่งเส้นหนึ่งมันจะวิ่งไปแปดห้าไฟสูง เทาขีดขีดเส้นหนึ่งมันจะวิ่งไปแปดห้าไฟต่ำนะครับเราก็มาดูแปดห้ารีเลย์ของเราอยู่ไหนวะ เนี่ยรีเลย์สองตัวของเราเนี่ย <coughs> แปดห้า แปดห้าของผมตัวที่หนึ่งนะครับไล่ย้อนสายไปเลย นี่ ต่อเข้าแปดห้าตัวไหนก็ได้ อ่ะ ต่ำหรือสูงไม่รู้ละอ่ะอีกตัวหนึ่งครับ แปดห้าอีกตัวหนึ่ง แปดห้าอีกตัวหนึ่ง นี่ตรงนี้ สายไฟลกช่างมันนะครับขอให้ดูวงจรแล้วเข้าใจนะครับต่อให้ถูกตามวงจรนะอ่ะ จบแล้ว ทีนี้ วงจรนี้ผมต่อเสร็จหมดแล้วนะ on สวิตช์กุญแจครับ ปึ๊บ on ต่ำสูงแยกกันที่สวิตช์สามทางตัวแรกนะครับต่ำ สูงครับเห็นปะอันนี้ก็แยกปกติเหมือนเมื่อกี้ อ่า ทีนี้ ถ้าต้องการให้มันติดพร้อมกันเราจะมา กดสวิตช์ตัวนี้ที่เราต่อเพิ่มเมื่อกี้นี้ off on off ปึ๊บสมมติเรา ต่อไฟต่ำไว้อย่างเดียวเปิดไฟต่ำเรามากดตัวนี้ตัวนี้ก็จะติดทั้งหมดนะครับ อ่าสมมติไฟสูงแล้วมา on ตัวนี้ต่ำก็จะติดด้วย อ่านะครับประมาณนี้ แยกต่ำ สูง off ติดพร้อมกัน ประมาณนี้ครับวงจรนี้นะอ่ะพอและแค่นี้นะครับ ปึ๊บอ่ะไปดูนะครับปึ๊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 บต่อให้ถูกนะครับอันนี้ช่างมันนะครับเราต่อถูกทำงานถูกต้องแล้วเราจะไปจัดสายเรียงอุปกรณ์ยังไงให้สวยงามก็แล้วแต่เรานะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ